คุ้นๆจังเลยเหมือนผมเคยเห็นนะใน TikTok ป่ะ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวเธอขับไปเลยนะเดี๋ยวฉันขอแจกสติ๊กเกอร์แป๊บนึง พี่ครับสวัสดีครับขอฝากช่องหน่อยนะครับพี่
ครับ หลายแผ่นเลยหลายคน
โอเคครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ขอฝากสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะครับ
สวัสดี ขอบคุณครับจากเพจไหนเนี่ย
Record on Trip ครับ
คุ้นๆจังเลยเหมือนผมเคยเห็นนะใน TikTok ป่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ ได้เหมือนผมเคยเห็น
โอเคครับฝากด้วยนะครับพี่เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันได้ครับ
ได้ได้ เดี๋ยวไปกดไลค์กดแชร์กันมาจากไหนเนี่ย
ผมอยู่อรัญประเทศเองครับพี่
โอ้โหมาไกลนะ
ใช่ครับพอดีวันว่างก็เลยขับรถเล่นกันนิดหน่อยครับ
ได้เลยครับมากันสองคันนะ
ใช่ครับขับคนละคันกับแฟน
โอเค ได้ผมคุ้นๆนะผมเคยเห็นใน TikTok อยู่
<laughs> ได้ครับโอเคครับผมมากครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับขับรถดีๆ
ครับผม
ครับ